<laughs>
คุณ คุณเป็นใครอะ
อะ
ฮะ
<laughs> คุณ คุณเป็นใครอะ
อะ
ไม่เป็นไรผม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 
<laughs>
บุ๊ก
ผมเข้าใจผมเข้าใจผม
เล่นอะไรเนี่ยคุณบุ๊ก
ผมผมไม่เคยออก
เกมก็ยังไม่เข้าเลย
ผมผมพยายามผมพยายามเข้าเกมอยู่เกมมันค้าง
เออ
เข้าไม่ได้
<laughs>
วันเนี้ยดูจอเป็นกูแล้วกันทุกคน
<laughs> อย่างงั้นเลยนะ <coughs>
คือ อะไรวะเนี่ยทำไมวะ
เปิดงี้เลยเหรอ เปิดงี้เลยล่ะค่ะ แล้วก็คนที่ สอง ของเราก็คือคุณโป๊ะโปะนะคะ ดาวซ่า จั๊กจี้ ดาวหล่นใส่หัวที่เพนกุนั่งมองอยู่ประจำ
ดาวซ่า
<laughs> เพนกุนั่งมอง นั่งมองแบบคุณโป๊ะโปะดาวหล่นใส่หัว
ทำไมทุกคนชอบนั่งมองดาว ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ
<laughs>
แต่สวัสดีค่ะ
เพนกุว่ามัน
เออใช่ไหมดาวมีอะไรดาวมีอะไรใช่ไหม
มัน มัน คาวาอี้เดสอะ มันแบบหล่นใส่หัวแล้วโป๊ะจังก็แบบ ปิ๊บ ๆ <chuckles>
อ่
ทำไมทุกคน
เราภาพจำ
า
ชอบ
เราภาพจำ
<laughs>
เราภาพจำเรา
สวัสดีสวัสดีทุก
ใจ
ภาพจำหรือเปล่า
คนนะคะ มัน มัน มันคือแบบ Signature
สวัสดีทุกคนนะคะโคโปโป 人の願いを叶える星の妖精Aosora Popoです。สวัสดีค่ะทุก
แบบที่ดาวตกใส่หัวแล้วก็ปิ๊บปิ๊บอ่ะนะ
ใช่
คน
ของโป๊ะจัง
ภูตแห่งดวงดาว
อ๋อ
ภูตแห่งดวงดาว Aosora Popo
อืม
แล้วก็ต่อ
ค่ะ
ต่อมาก็คือเพนกุเองนะคะ
ขำไม่หยุดแล้วตี้
แล้วก็ต่อมาข้างล่างก็คือเอ่อ
คืออันนี้คือ หมอจะเป็นลมก่อนจะได้เล่นแล้วค่ะ
ทำสีน้ำตาลๆ จบแล้ว
เดี๋ยวมาสวัสดีเรียงคนกันอย่างความรวดเร็วนะ
สวัสดีครับผมบ๊อบครับ
บอก
คะสวัสดีคุณธีรพัฒน์สวัสดีคุณเช้า
<chuckles> อ๋อจะมาเป็นคนไข้ใช่ไหม?
สวัสดีคุณจาจิระสวัสดีคุณ
ครับผมบ๊อบครับผม
อืม
พีสวัสดีคุณเบนสวัสดี
แปลว่าคุณก็เตรียมตัวตาย
คุณ
แล้วใช่ไหม
สุภานะสวัสดีคุณโลนวูฟนัมเบอร์วันสวัสดีคุณล่องจ้งสวัสดีคุณบูมสวัสดีคุณอิกาลอสสวัสดีคุณอะโตมิตอส
เขาไม่ได้มารักษาคนไข้กันเหรอวะถามจริง เราคุยกันว่าเราจะมาผ่าตัดคนไข้อะอะไรคือเตรียมตัวตายก่อน
ใครเขาผ่าตัดอ่ะคุณบุ๊ก
เมียวสวัสดีคุณดำเดชสวัสดีคุณซิกสวัสดีคุณลูเซียนซายสวัสดีคุณฮารานนท์สวัสดีคุณจุนห้าสวัสดีคุณ
เพนกุเคยพูดด้วยเหรอว่าเพนกุจะผ่าตัดคนไข้
ไม่เคย
โนวาดี้โนมิสวัสดี
เออ <chuckles> เว เวลาคุณ คุณทักเราทีไร เพนกุก็จะบอกเสมอว่าเดี๋ยวเพนกุจะไปดูหัวคนไข้ที
สวัสดีคุณอิกาลอสไปแล้นี่นะหรือยังสวัสดีคุณอิตาล้อนะ
โอ้ทุกคนนี่คือเจตนาแบบโดยรวมของเพนกูโดยแท้เลยวะ
สวัสดีคุณโปราเมสวัสดีคุณ
<laughs> น่ารัก
สวัสดีคุณ
<coughs> มีคนถามด้วยว่าคือดาวเพนกิตกใส่หัวหรือเปล่า
อามานิ
นั่นสิ
สวัสดีคุณโคตารุ
นั่นสิ
คือทุกคนตอนนี้ผมกดอะไรก็ค้างไปหมดเลย
นั่นสิ สวัสดีคุณอเล็กคงสวัสดีคุณหน้าปัจจุบันที่สวัสดีคุณโค้ดเนมสวัสดีคุณลูกหิน
แบบหมุนไปหมดเลย เชิญคุณนิคเกอริสนะครับสวัสดีน้องหมึกนะครับผมสวัสดีคุณ ยี่สิบ
สวัสดีคุณเอฟเอ็มสวัสดีคุณซาลาฟู
กนนลัส นะครับผม
สวัสดียินดีต้อนรับคุณป้องเข้าสู่ปุยดาวอีกครั้งนะคะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะทางฝั่ง
welcome นะ สวัสดีคุณไข่หวาน
คุณโป๊เปิดยังคะ
สวัสดีทุกคนเลยนะ สวัสดีคุณโรนะค่ะ สวัสดีทุกคนเลย
ผมว่าไม่ใช่ในเน็ตหรอก
สวัสดีคุณบิวนะ
ทุกคน YouTube หมุนไหม
ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
ฮะฮะ
กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ <chuckles>
YouTube หมุนไหม ทุกคน YouTube หมุนไหม
I'm here
ไม่นะคะ
YouTube YouTube หมุนไหม
แสดงว่าเป็นที่เน็ตผมคนเดียวแหละ
คิดว่า
ของเงินกุ ไม่นะ
อา
อืม
อืม
เกิดอะไรขึ้นกับ โอ บี เอส ผมกันนะไม่เดี๋ยวต้อง
แย่ที่สุดคุณบุ๊ค
ต้องพูดว่าเกิดอะไรขึ้นกับ stream ของผมกันนะ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณกันนะ
อืม
อืม
<clears throat> ไม่นี่ไม่ใช่การผ่าตัดนี่มันการชำแหละแล้วนะนะ
สวัสดีแพทย์โป๊สวัสดีคุณหมาด็อกนะคะสวัสดีค่ะ
ออวัยวะขายที่ตลาดมืดต่างหากเฮ้ย
เดี๋ยว
น่าสนใจ
<chuckles>
ลำวงลำวงยาว
เอ่อเป็นกูเพิ่งอ่านมา
ทำไมมันอะไรคือน่า
ยาว
ว่าแบบ
สนใจ
วันนี้ไม่ค่อยว่าง
ว่าแบบตับ
What
เนี่ยขายได้ประมาณแบบ
ต้องซ้อมเดี๋ยวมันดูย้อนโอเคค่ะ
เป็นแสนเลยใช่ไหมคะแล้วเป็นกูอ่านมาเหมือนกันนะว่าว่าแบบเอ่อ
ทุกคนป๊อปโปมีคำถามค่ะคือ ตอนนี้
อ่านมา
ไตข้าง
สถานะ
ด้วย
หนึ่งอะไตข้างหนึ่งน่าจะขายได้ประมาณสี่แสนใช่ไหมทุกคนเป็นกูศึกษามาแล้ว
stream ป๊อปโปมันขึ้นว่าแย่มากละมันไม่ใช่แย่มากสถานะ stream ป๊อปโปมันสีเหลืองอะ
ไม่ไม่ ไม่ต้องหันมาถามว่า
เฮ้ย
มันแย่น่ะ
ใช่ไหม ไปหาเองคนเดียวก็ไปขาย
ป๊อปโปอยากรู้ว่ามันกระตุกไหม
<laughs>
คนเดียวนะ
กระตุกไหม
จะเพราะว่าต้องเทคกับคนคนหนึ่งในดิสแล้วแหละตอนเนี้ย
มาทำร้าย
โอ้เอ๋ย
เฮ้ย
คนไข้ สวัสดีคุณทีค่ะ
ดูก็รู้ว่าคือ
โปะโปะ
มันก็ปกตินะคะโอเค
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ คุณ คุณทำ
<laughs>
คุณทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
อยากเป็นหมอ
คุณโปโป๊มีชุดดาวน้อยป้องกันอยู่อย่า
อ่า
ชุดดาวน้อย
เนี่ยคุณบุ๊กแหละหน้ารอคนแรกเลยคุณบุ๊ก
ใช่
มีคนบอกแจ้งตำรวจ
<chuckles> เขาบอกหมอตามหมอตามหมอหน่อย
ทุกคนลื่น
สวัสดีครับสวัสดีคุณโรซา
เขาต้องการหมอ
ปกติ
นะครับผม
เนี่ยเป็นกูเนี่ยแหละครับหมอบอกเลย
โอเค มาดูแค่นี้ไปทำงานแล้วโชคดีนะคะคุณสุภนาย
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
และเนี่ยเนี่ยคุณพูดว่าตัวเองเป็นหมออะแล้วคุณบอกคุณจะดึงหัวคนไข้คืออะไร
คนไข้จะไม่ตายเพราะการเจ็บแต่จะตายเพราะมือหมอแน่นอนทุกคนปะโปะมีอะไรให้ดูนี่นี่นี่
เพื่อการรักษา เพื่ <chuckles> อการรักษาที่ดีไงเว้ยคุณบุ๊ก
ทุกคน stream มันบอกว่าผมแบบ
ดูเป็ดนะ
running surgeon อยู่แต่ว่า surgeon ไม่ขึ้นหน้าจอผมแปลว่ามันถึงมันไม่เกมมันไม่เข้าให้ผม
ทุกคนดูนะทุกคนดูเป็ดในมือปะโปะนะ
หมายความว่ายังไง
คุณเปิดเกมดิ
หมายความว่ายังไงกันหรือ นึงผมปิด
เปิดเกมยังอ่ะ
ได้ยินเสียงเกมกันไหม
เปิดแล้วก็เปิดไปแล้วเนี่ยใน stream มันเขียนว่าผมเข้า surgeon อยู่
เอ่อไลฟ์หนังสยองขวัญเลือดสาดสิบเลทสิบแปดก็ถ้าใครสำหรับใครที่ควรเลือดนะคะเผื่อเผื่อมีใครกลัวก็อ่าอ่ามันก็ไม่ได้สมจริงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าถ้ากลัวปิดได้นะปิดได้
ปะโปะนั่งเล่นเป็ดอันเนี้ยก่อน
ทำเป็น
เดี๋ยวผม
จะก่อน
เสียงก็ได้
เลือดสายก็น่าจะความเป็นปู่นั่งหัวเราะตอนผีโผล่ทุกคน
เริ่มไลฟ์อ่ะ ได้โยนเป็ดเล่น
<laughs> บ้าเขากลัวจะตายสั่น
ชัดเจนครับ
เออ
หรือไงกลัว
หมุนเหรอคุณลูนสวัสดีคุณลู
มีไหมมีมี
ใช่ใช่เหรอ
นนะ
มีแบบไปแอบแบบไปแอบฝึกกรีดมาไหมถามจริง
ใช่เหรอ
เอ้ยเคย
เมื่อกี้
ไม่ไม่ต้องบอกว่าเคยเคยลองพยายามดูให้มันน่ากลัว
นี่ อืมอือ
และก็ทำไม่ได้ <laughs> มันคือมันคือคำเนี้ยแบบรู้แต่ก็ทำไม่ได้
มีพุดดิ้งด้วย
ทำยังไงยังไงยังไง
เฮ้ย
แล้วผมกดอันนี้ก่อน
พุดดิ้งดึงดึง
สวัสดีครับมาใหม่สวัสดีคุณบุ๊กศูนย์เจ็ดนะครับอันนี้มาจาก Discord เพนกูแน่นอนเลยจำได้เลย
บุ๊ก
ใช่ไหม
จำ
ศูนย์เจ็ด
โอเคค่ะย่า <chuckles>
ชื่อได้เพราะเป็นเพราะเป็นเพราะเป็นคนหนึ่งที่ชื่อเหมือนผมผมจะทักนานไม่ทักที
ขอบคุณคุณ Lazy คุงนะคะ ขอบคุณนะ
โอ้ยแป๊บนึงนะผม
ใส่ ใส่ซองงานศพว่ะ <laughs>
ดิ้งเด้นเด้น เริ่มหมุนแล้ว
ผมขออนุญาตอ่าผมขออนุญาตลีลานิดนึงนะครับเพราะว่าผมเปิดเกมไม่ขึ้นว่ะโทษที
ไม่นะ
ได้เลยค่ะ เอ๊ย ยาวยาวไปยาวไป
หมุนเหรอ
นะ ขอบคุณคุณล็อก แฮ Helper Penguin ด้วยนะ สู้ ๆ หมอกุรักนะจุ๊บๆ
หมุนอ่ะทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเอ่อรบกวนนะครับผมคนดูทั้งทุกช่องเลยนะครับรบกวนอ่าใส่เรียกว่าซองกฐินนะครับสำหรับงานศพบ๊อบนะครับผมได้ที่ลิงก์ donate ผมนะฮะ
<chuckles> ไม่
เดี๋ยว
ๆ ๆ เอ่อ
เดี๋ยว
ก เอ่อ คือรวม รวมที่แบบโดเนตพวกเราสามคนได้นะคะก็คือคุณ
หมุนนิดนิดรอแป๊บนึงนะทุกคนป๊อปพยายาม
อา
จาควา คุณโป๊ะโปะแล้วก็เพนกูนะคะ
แก้อยู่
แล้วก็
อืมใช่
อ่าผมมา
ส่วน
ครับ
ผมผมมา
ของคุณบุ๊ก แล้วก็ ก็ <clears throat> เป็นซองพิเศษค่ะ ซองพิเศษ
ซองพี่เจ
อ่ะ เป็นแบบว่า Exclusive Exclusive
ซองพิเศษ
ใช่ เป็นซองแบบ Exclusive นะคะ
นั่นก็คือซอง
<clears throat> ซอง ซองละบาทไหม?
จะฮะ
ฮะ เอ๊ะ
<laughs> ซอง ซองละบาทไง เวลา โดเนต ก็ขึ้นแบบ หนึ่ง บาท
โอ้โหทั้งทั้ง
หนึ่ง บาท
อ๋อ
stream มะเนี่ย
<laughs>
นอกจาก
สร้างธีมให้กับซองเป็น Exclusive
พอเราบอกเริ่ม หมุนมันก็ไม่หมุนแล้ว
ทั้ง stream เลยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทั้ง stream เลย
ตกลงหมุนไม่หมุนกันนะ เดี๋ยวโปรดลองลดไอ้นี่ก่อน
คิดมากนะผม
สวัสดีคนลูกบ้านที่น่ารักนะ สวัสดีทุกคนเลย
ยังอีกยังไม่ขึ้นอีก
นึงนะโปรดลอง
เฮ้ยผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมขอเปิด Task Manager นึง
เราแก้
หือ
bitrate ได้ไหมนะ
ใช่ผมเปิด Task Manager กันดูก่อนเพราะว่ามีการหน่วงของเครื่องค่อนข้างที่จะเยอะเกินไป
แป๊บนึงนะ อาจจะหมุนแป๊บนึงนะ
แล้ว
เอ๊ะ
เป็ด เพนกุหาย
สวัสดีครับไปแล้ว
เพนกุเป็ดหาย คุณจาควา
หนู
เขา
หนีไป
หนูเปล่า
ไม่ได้เอาไ
เล่น
นะ หนู
ลูคา
ป
เปล่าหนูเปล่าโยนแล้วนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ริโอแทนไหมครับไม่เอา
ไหนๆ
เขาไม่ได้เอาไป
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่
เพนกุสามารถ touch your ไส้กรอกคุณจาควาได้
เอ๊ะ
อะไรนะ
นี่ไง
เอ๊ะ แต่แล้ว
เอ่อคุณเข้าใจใช่ไหม
ขโมยไส้กรอก
<unintelligible> แล้ว
ว่าคุณเข้าใจใช่ไหมว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในเกมแล้วไม่เห็นภาพแบบ
เป็ด เป็ด
คำว่า touch your ไส้กรอกอ่ะมัน
<chuckles> ไม่ เพนกุเปิดจอแล้วไง แล้วเพนกุก็อยู่ในเกม ทำไมอะคุณ
ใช่แล้วเขา
มีแต่คุณที่ไม่เปิด
อ๋อ
ก็เปิดจอแล้ว
จอ นี่
แป๊บแป๊บหนึ่ง
ๆ ๆทุกคน เพนกุชอบสิ่งนี้มากเลย อ้าว
โยน
อ้าว
เสียงไม่มา
อ้าว
เสียงไม่มี เพนกุไม่ได้ตั้งเสียงไว้เหรอ?
อุ้ย ขอบคุณ donate เท่าไหร่วะ
เออ เออ Audio
เมื่อกี้มีใคร
Sound Voice
อ่าอันนี้อันนี้เมื่อกี้มีใครใส่ซองพระป่าป่ะฮะแป๊บนึง
Sound Voice Sound Voice
แป๊บนึงผมค้างอยู่
เฮ้ย เป็ดเพนกุ เป็ดเพนกุไปอยู่ใต้โต๊ะแล้วเพนกุจะเอายังไง
<unintelligible>
ไม่ละ
ว่าแต่
<laughs> ใช่ไหม
donate อยู่ไหนวะเมื่อกี้ไม่ donate ไม่ขึ้น
มันน่าจะมีอีกตัวนี่
ทำไม donate ไม่ขึ้นจอเสียงมา donate ไม่ขึ้นจอ
มันน่าจะมีอีกตัวนะคะเป็ด
เท่าไหร่วะ
เป็ด เป็ดเพนกุอยู่ใต้โต๊ะอะเอาอันนี้ก็ได้
เป็ดหาย
ทุกคนหมุนไหมเอ่ย?
หมุน หมุนบ้าง
คุณ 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 คุณดูนี่นะ
เออแป๊บนึงนะคะ
อืม
ดึ๋งๆ ๆๆ
ขอบคุณคุณไอสูสำหรับการสนับสนุนค่าไข่หวาน
ๆ ๆ ๆ
อะไรกันนะ
นะค่าไข่หวานนะคะ
เฮ้ย
สวัสดีนะพี่สาว
เฮ้ยดึ๋ง
สวัสดีครับพี่สาว สวัสดีคุณไอสูนะ
ๆ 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 <laughs>
เขาเขาเขาเล่นอะไรกันวะ
ขอบคุณคุณไอนี้ซับซารีพีสำหรับค่าไข่หวานนะคะขอบคุณค่ะหมอโป๊ะร้อย
หมุนหมุนหมุนกระทบไส้กรอกดึ
อยาก
ศพ
งๆๆๆๆ
เห็นชิบหายเกมเมื่อไหร่จะเปิดขึ้นเนี่ย
ๆ
ไม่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 ร้อยศพไม่ร้อยศพ
อา โอ๊ย
หมอโป๊ะ
โอ๊ย
อยากเป็นหมอไม่ทำบ๊อบตายหรอกนะ
บ้าบอ
นี่ขอให้
มั้ง
อา
รู้ว่าเราควรอัพคอมก่อน
มั้งบ๊อบบ๊อบต้องรอดสิทุก
ทุกคน
แค่
คนจริงไหม
คะกระตุก
มีเพน
จริงเชื่อ
กระตุกบ้างไหมเอ่ย
โกคนไข้ก็ไม่น่ารอดแล้วอ่าใช่ครับ
สวัสดีคุณเซเซซังนะสวัสดีคุณไอนิซัมสวัสดีพ
บ้า มีเป็นกุคนไข้รอีดประมาณศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยขัด
คิดถึงความรู้สึกตอนเป็นสมาชิกแรกๆเลย
ขอขัดหน่อย
สวัสดีคุณอาโตอาโตมิโตสเมียว
อา มีเสียงป๊อบ ๆ ด้วย ป๊อบ ๆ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 ๆ
เฮ้ย
ๆ
นี่คา
สวัสดี
ป๊อบ ๆ ๆ
ริคุณนี่คาริบอกว่าใส่ซองให้แล้วแป๊บนึงนะคุณนี่คาริมันไม่เด้งเลยมันไม่เด้ง
คุณว่าที่สวัสดีทุกคนเลยนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดหมุนบอกนะคือตอนนี้กำลังรอคุณบุ๊กอยู่ค่ะสวัสดีคุณกรณ์เอสนะ
ขัดกระจก ช่วยกันทำความสะอาดช่วยกันทำความสะอาด
สวัสดีคุณเซเซช้างคริส
นี่คุณบุ๊กบอกเอ่อคุณบุ๊กศูนย์เจ็ดเขาบอกว่ารีเครื่องไหมน่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้ารีเครื่องนี่น่าจะมาอีกทีก็ตอนประมาณสองทุ่มสิบห้านะฮะ
ทุกคนรอคุณบุ๊กอยู่นะ
คุณ คุณโป๊ะล้างจาน คุณโป๊ะล้างจาน
ล้างจานล้าง
ขัด
ล่าสุด
จาน
ขัดขัด ขัดคุณโป๊ะ
ล้างจานรอแล้วเหรอ
ล้างจานเดี๋ยวล้างจานสิไม่ใช่ล้าง
ขัด ขัดขัด อืม
ใช่
ขัดโถคุณโป๊ะ ขัดโถ
ขัดขัดจานสิ
ขัด ขัดโถคุณโป๊ะ
ขัด
มา
เดี๋ยว
จาน
คน
คุณโป๊ะ
สิ
ใกล้แล้ว
คุณโป๊ะมองไม่เห็น เดี๋ยวคุณโป๊ะมองไม่เห็นค่ะ
ขัดจานสิ
บ้าเอ๊ย ขอขัดโถหน่อย อา
สายสะอาด
ประมวลผลยังไม่เสร็จอีกเลย
ใสสะอาด บอกเลยว่าวิ้ง
มันหมุนเหรอคะทุกคนหมุนไหมอ่ะเพราะปกกลัวมัน
ๆ วิ้ง วิ้งคือ
แล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่เกมเกมมาขึ้นแล้วแต่ว่ามันยัง
ทุกคนไม่ไม่ไม่แต่ทุกคนรอคุณบุ๊กอยู่นะคะ
ใช่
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 ๆ
รู้
หนู
แป๊บหนึ่งเซ่
<laughs> อะไรเนี่ย
โถ่เอ้ย
บ้าบอ
อยากจะบอกว่าระหว่างรอเนี่ยคือปะป่นอะ
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบเดี๋ยวรอ
ไม่ต้องห่วงผมว่ามีมีคนดูประมาณสามพันกว่าคนกำลังรอ
ขำไม่หยุด
เลยเหรอตอนผม stream เล่นปกติไม่เห็นมีใครดูขนาดนี้เลย
เพราะ ตอนปะป่นรอเนี่ยคือแบบ
อันนี้ไม่ค้างไม่กระตุกเนาะทุกคน
นี่ลุก
ดูเด็กขึ้นจอแล้วสิบบาทสิบบาทขึ้นแล้วใส่ซองให้บ๊อบค่ะใช่
มันไอ้นี่ได้ไหม ป๊าบ
ทำไมบ๊อบมาถึงเรียก donate
เออ อะ
หมุนติ้วติ้ววิวันนี้มาเป็นฆาตกรสินะไม่ใช่
มัน แล้วคือ donate รอบแรกผมไม่เห็นเว้ย คุณนิกลีครับผมไม่ผมไม่เห็น donate รอบแรกครับเดี๋ยว donate มาใหม่ด้วยนะ
หมุนรัวๆหมุนเหรอทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยว
เขาบอกว่า
ต้องทำให้สะอาดก่อนผ่าตัด ใช่ ๆ
สปอนดิ้ง
โปะ
<laughs>
ปิดไอ้น่ะ
ไหนดูซิ
ปิด
ไม่กระตุกเนาะ โอเค ๆ ๆ
กู พี่กู
จ๋า ๆ ๆ ๆ
เราไปแทนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
<clears throat> ขอบคุณรู้สึกมือขึ้นแล้วหมุน หมุนได้เปล่า ได้ มัน มัน มัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
หมายหมาย หมาย มัน หมาย
ยังไม่ได้พูดเลยเลยทำไม
ใช่ <laughs>
ยังไม่ได้พูดเลยเลยอะไรอ่ะ
ทำไมอะทำไมคุณ
ถามว่าทุกวันนี้เพชรกูยืนหรือยังครับเออเผื่อแบบนั่ง
ยืน
แบบกลัวเมื่อยนั่งเล่นเกมบ่อยๆอะไรอย่างนี้ไง
ไม่ ก็เวลาเล่นเกมเราก็นั่งเล่นไง
เพนกูไปเที่ยวกัน
จะยืนเล่นทำไม เฮ้ย ไป ๆ ๆ ขอ ขอหยิบเป๋า เอา เอาเป๋าเหลือง เป๋าเหลือง ไป
เนตอีก
ไป
ไปแล้วๆ
ห้าสิบบาทนะครับ
พร้อม
จัดไปตามอ่าตามขอค่ะฝากจัดพิธีแบบอลังการด้วยนะ
ๆ ๆ ๆ อา เดี๋ยวที อา
นี่วางไว้
ขอบคุณที่กรีนะสิบบาทหรือเปล่านะรอบนี้ห้าสิบบาทขอบคุณนะครับรอบที่แล้วผมยังไม่ได้เช็คนะผมไม่กล้าเปิดเอ่อไอ้นี่กระตุกนะครับ
อึบๆนี่ อัน อันนี้กระเป๋าคุณโป๊ะจะใส่
ไหนไหนไหน
แป๊บหนึ่ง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 
ห้องไว้ให้
อ๋อใส่
ขึ้นดิ
อันนี้ก็
สัมภาระไปด้วยเหรอ
ใช่ ๆ อัน อันนี้คุณบุ๊กสีเขียว
อยากอัพ
ๆเอาใส่ไว้
ผมอยากอัพคอมแล้ววะ
ใส่ไว้ ใส่ไว้ เตะเข้าไป <giggles>
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
หมุนไหมอ่ะ
แอม
รู้สึกจะมาแล้วทุกคน
ยังหมุนอยู่เหรอ
อย่าบูบี้เป็นกูใช่อย่าบู
หมุน
โอ้ดูจอรู้เลยว่ายังไงเป็ด
ฮะ
เป็ด
ไอ้นี่วะแล้วทำไม มันถือหัวบ๊อบอะ
<laughs> หมายคงไม่ได้เผลอกด
ไม่ครับบ๊อบ
tutorial
เอาไม่ได้โกรธผมหมายถึงผมอยู่หน้าโหลด
ผ่านครับไม่ก็
เกมมันขึ้นไหมอะ
แปลว่าไปได้ ไป
รอสักครู่นะครับแป๊บแป๊บนึงครับแป๊บขอบคุณ
ได้เลยค่ะ
ครับครับผม
โดเนทครับอีกสามสิบเจ็ดบาทอ่าดาดาดา ดาดา
นี่
เป็น
ทำไม
งานและหิวนี่ไง
อ๋อ
เอ่อถ้าอยู่ในไหนครับไม่เกี่ยวนะฮะ
ปั๊บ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 ให้โปะจัง
หนูไม่รู้จะแก้
เอ๊ะ
ใช้หมุนเหรอคะ
บินเลยลงครับผม
ใจปรับ
ปรับปรับเกมเป็นโลได้นะคุณบุ๊กเอาหนังสือไป
หนูปรับโลแล้วนะ
เราเปลี่ยนไปเล่นอูโน่ไหม
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นๆอ่ะเราพ่น
เดี๋ยว
เอโต
ปรับเร็วนะ
เอ
ชื่อชื่อดาดำได้เวลาเอ่อทำไว้ด้านล่างได้นะครับหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กุ
คือมันน่าโหลดอยู่เออเรียบร้อยโหลดเสร็จแล้วขึ้นหรือยัง
กด Shadow High มันจะมันจะไอ้นั่นไหม
ยังไม่ขึ้นวะ
มันจะดีขึ้นไหม ปังห้ามยากแปะเลย
ไอไฟ ไปโดนเป็ด
ผมปรับ
แปะเลยโอ้
ผมปรับ ambient ปิดไป
โอ้ my god
เชิญได้ไหมเชิญได้ไหมเชิญเชิญใครเปิดใครเปิดห้องใครเปิดห้อง
อยากยื่นมือไปหาใครสักคน
ให้มาแล้วแป๊บนึงดีเออทุกคน
รู้จะทำ ควัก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 
ได้ผมมือที่ คือกีฬาสีต้องมา
ป๊อปเอ่อ
<laughs> ทุกคนไปดู ขอบคุณคุณไอซ่าห้าห้าห้าสำหรับการสมัครสมาชิกเป็นปุยดาว